เพจดังเผย พระเอกดังพ่อทีม Forex ทรี ดี จับตาเตรียมชี้แจงออกโหนกระแส เรียกว่าหลังจากที่นักแสดงดังอย่างดีเจแมนพัฒนาพล และภรรยาสาวใบเตยสุธีวัน ถูกออกหมายเรียกในคดี Forex ทรี ดี ซึ่งในวันที่ สิบห้า กันยายน หกห้า ที่จะถึงนี้ ทั้งสองเตรียมเข้ามารับทราบข้อกล่าวหา ล่าสุดทางเพจรวบรวมผู้โดนโกงจาก Forex ทรี ดี ได้ออกมาเผยว่าจะมีดาราพระเอกพ่อทีม Forex ทรี ดี ของช่องสาม มาออกโหนกระแสหรือไม่ มาลุ้นกัน และถ้าผมปล่อยชื่อออกไป ดาราคนนี้อาจจะโดน ดี เอส ไอ เรียกไปแจ้งข้อกล่าวหาเพิ่มเติมแน่นอน และติดคุกทันที ยี่สิบ ปี เมื่อ ดี เอส ไอ ส่งฟ้องในตอนนี้ ผมอยากให้โอกาสดาราคนนี้ ได้ออกมาชี้แจงก่อนที่ผมจะปล่อยชื่อออกไปเบื้องต้น ผมได้ติดต่อไปทางคุณหนุ่มกรรชัยเพื่อให้ออกโหนกระแสด้วยเรื่องน้องเขาแล้ว เห็นคุณหนุ่มแจ้งว่าถ้าหาคนมาออกโหนกระแสเรื่อง Forex ทรี ดี ได้ ให้แจ้งแกได้เลย ถ้าน้องเขาไม่สะดวกออกโหนกระแส หรือออกมาชี้แจงกับทางสังคม เรื่อง Forex ทรี ดี เดี๋ยวผมจะเผาชื่อน้องเขาออกเพจนี้แทน ก็อดใจรอดูกันเร็วๆนี้ครับ